เป็นอีหยัง ประชุมว่าหั้นคือถูกเธอ
ปอใส
คือถือผู้เดียวเลย
ถูกเธอซุเรื่องเลย บ่นอน
นอนอยู่
เกิดไปได้บ้าน
รู้สึกออกร้อนจังเลย
อุ้ยศิลปินตามไหมน่าชมมากถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ศิลปินถ่ายไม่ได้
ฉันบ่บอกกับเธอแล้ว
<laughs>
ฉันบ่บอกกับเธอแล้ว
แม่
ว่างหั้นจอบเบิ่งอิหยังแม่ ถามก่อน
ย่อสาวกับวันเอ้ยย่อเบากับวันนี้
ผู้บ่าวหยอแม่จ้ะหนู แม่สวย แม่มีผมยาว <laughs> เธอคือเบะปากใส่แม่ ลองเจ็บตรงนี้ได้ไหมนี่
แปะยิ้ม แปะยิ้ม
เป็นหยังล่ะ
แปะยิ้ม
อันหำ หำน้อย แน่
หน่อยอีหลีบ่ ฮะถามเธอถามที่หน่อยอีหลีบ่
มึงเด้อ
ทำหน่อย
มึงเด้อ ลาหำน้อยไปเช็คซาวด์ลูกไป
นี่เต๋าเต๋านี่ลูก เต๋านี่ก็ได้บอกดีฟัง ครูบอกว่าครูบอกว่าอัน เอาว่ายังกิน
อย่าจะมาหาเว้าเขาสิด่าฉัน ทัวร์จะลงดิฉัน หนีธนดลธนดากนี่เดี๋ยว
อะไรนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะเดี๋ยวเออ
หนี จะมาหาว่าฉัน ธนดลธนดาก ไปแล้ว ไปใส่กับมีแต่กระเทยแท้บุ อ่ะเอาตังค์บ่ ไปเงี่ยวกัน เอ้า จังก็ไปกวนเอื้อยเลาเดะ เอื้อยเลาเป็นช่างหมดมื้อ ป๊าด ขุมตาแหม
สวัสดีค่ะ
ไปได้เหี้ยมาแต่ไสล่ะ
วะ
มื้อนี้ลำขุนช้างขุนแผนติล่ะ
วะ
คือใส่วิกไวแท้
ว่าค่ะ คือว่าค่ะเสค่ะ
ปวดเยี่ยวแล้ว มาสิ ด่ากูแหน่ เราจะถ่ายแล้วบัดนี้ นี่เราถ่าย ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อค่ะยูทูบเบอร์ ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อค่ะ เอา พี่บี้ อีอ้วน อ๊ะ น่าด่าเสียบี้
อะไรเดินมาก็บอกว่าเราอ้วน
เออใช่
<laughs> อืม ใช่ จะท้องแล้ว อ่านดูค่ะ คุยกับแม่อยู่ค่ะแม่ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ น้องคุยธุระอยู่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
อุ๋งอิงอีแม่เอาของมาฝาก
ขอเอาแนวมาฝากค่ะลูก
เอาเนี่ยมาฝากลูก
มีอีกเลยค่ะ อ่า แม่เล่นฮอร์เน็ตแล้วหนึ่ง เอฟ ซี มาหาน้องนะคะ ค่ะ เจ๊เจ๊ อืม แม่ไม่ได้นะนี่
ตัวแฟนว่าจังได้
น้ำไปละ
ค่ะนะคะ ฉันไม่ได้มาใส่แต่ฉันซูม
พี่หมอนเอาไหมมาพี่หมอน
เวรกรรมไผนอสิได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใครรับมีละ
เค เอฟ ซี นะคะ ตายแล้วตายแล้วขึ้นเวทีไหมลูก เดี๋ยวจะขึ้นแล้วค่ะเนี่ยกำลังจะขึ้นแล้วค่ะแม่
จะขึ้นไปเช้าแล้วจ้ะ
น้องจะ check sound แล้วค่ะแม่
เดี๋ยวไปที่เช็ค sound
จะถ่ายกันนะคะ แม่แม่ใจเย็นนะคะ
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้าเวทีดีกว่า
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ หน้าเวทีเลยค่ะแม่เชิญค่ะ
แต่ว่าเห็นหนายายแดง
ไปละ อันไหนค่ะ
อันบอกว่าประกาศว่า อันหมู่แม่เนี่ยเขามาบ่เห็นเขาหาเห็นประกาศว่าหมู่แม่ไปนอนพ้นเยี่ยมบ้านพ้นสนั่นอยู่หน้าห้านเด้อมาพี่ให้เพิ่นประกาศให้แน่เด้อ
แม่ไปทางหน้าเด้อพออยู่จะอยู่ทางหน้าเด้อค่ะ
ข้างหน้าเด้อแม่เด้อข้างหน้าเด้อ
ค่ะเพิ่นจะอยู่ทางหน้าค่ะแม่
ข้างหน้าเด้อ เอาไฮดรอลิกทำไมมันค้างอยู่งั้นน่ะ
ไม่รู้ มันยังไม่กดไง อยู่กับแอน
โอ้แกหนูเห็นตอนไหน
อะไร
เวรกรรมไผนอสิได้อีหลาไป
อีกสองมือได้ปะขอซะ
ไอ้ใหญ่กินทาเต้นก่อนเนอะสิ
ลองสีสะ ลองสีสะเกตให้เอี้ยเฮ็ดคีท่าเต้นก่อนแน่ให้เอี้ยนางเขียนคิดท่าเต้นก่อน
นั่งอะไรนะ
<laughs> นางเขียน
นั่งจังสิบ่นั่งสมาธิ
นางสมาธิคิดท่าเต้นก่อน
สมมติว่าเขาหลบนี่เราสิลงเลยเด้
แล้วต้องซ้อมดิหญิงอันเดี๋ยวกระตก ต้องซ้อมนะ เจ็บตรงนี้นะจะจะไปมินิคอนเสิร์ต
ได้ค่ะ
เออ บอกแม่แม่ด้วย เจ็บตรงนี้มินิคอนเสิร์ตยี่สิบเอ็ดได้ฟังแน่นอน
แม่นค่ะ เดี๋ยวได้สิไปแกะอัน มาจากสองเพลงก็ได้
เออเอาขออินดี้นะมินิ
สองสามเพลงก็ได้
ยี่สิบเอ็ดนะลูกนะไปแม่กูลองกดมาซิมันได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวให้คุยเอเช็คไฮดรอลิกให้ปอใสนะคะ เดี๋ยวปอใสจะไปดู เพราะว่ามันไม่ได้ค่ะ ต้องเช็คก่อน ไปยืนเนาะไปยืนไม่หยังได้ปะเออร้องให้แน่ร้องให้แน่เออ
กดลงไปเลยกดลงไป
<laughs>
กดลงไป ลงไปก่อนลงไปก่อน
เดี๋ยวเอาลงไปก่อนเดี๋ยวแม่เอาขึ้นมา ไม่ต้องลองให้แม่ด้วยเดี๋ยวเวลาใช้มันจะนั่น
พี่หมอนเต้นดูนะ
ได้ได้เห็น
โอ้ยพี่หมอนพูดเฮ็ดผ้าพูด
เออ โอเคพอดีแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่า <laughs> ขอบคุณค่ะเช็คให้แม่เช็คให้แม่เพราะว่าเวลาเล่นมันจะได้ไม่
เอาไม่ดิ
มันจะได้ไม่ค้าง
เพลงยังจ๊ะ
ฮะแล้วแต่หนูจะเช็คแล้วแม่กับว่าเดี๋ยวไปเช็ค
แต่ว่าเจ็บตรงนี้เขาไม่ในคอนเสิร์ต
เก็บตรงนี้ของมินิคอนเสิร์ตที่แม่ให้หนูซ้อมเพราะว่ามินิคอนเสิร์ตยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวเรียกดัง
เออเอา
ก็ได้ของลำไยอีกอะอะไรอีกวะใจซีเพใส่ไปอีก
มื่อนี้บอก เออเอาแบบ
สามเพลงไม่ได้คอน
คอแห้งอีกไม่มันจะมีมันจะมี part ไอ้นี่ไง part อินดี้ไงของหนูไปเลย
มวนเด้มีสาม
เออเอาหลายๆแน่
เอาหาเพลงแบบค่ะ
อัน ปินอาบูซัมบ้านั่นเอง
เพลง
ฮะ
ประเทศเหรอรวมแล้ว
อ่าอินดี้ประมาณสี่เพลงแล้วก็เพลงช้าอีก
เอาช่วงท้ายจังมวน
ช้าอินดี้อีก ช้าตบท้ายอีกไงที่ไม่ใช่หอบฝันนะ
เอาฝันอยู่หลังสูตร
ใครว่าตั้งเขา
แล้วแต่เธอ
เรียนเจ๊ไหม
เออเพราะว่ามันต้องเล่นยี่สิบเอ็ดแม่จะได้เคลียร์โอเคค่ะลูก
จะไม่เอิ้นนอกเหรอ
เดี๋ยวแม่ลงไปข้างล่างก่อนเช็คเลยเช็คเลยลูกไปละค่ะไปเบิ่งเล็กหน่อยแดนเซอร์ก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ